สวัสดีค่ะทุกคน มาทะเลอีกแล้วนะคะ วันนี้ โมจะพาทุกๆคนมาหาหอยอีกแล้ว นี่วันนี้เจอเดี๋ยวให้ดูค่ะ ทาก ปลิงทะเล นี่ค่ะ มีคนหาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะ นู่น 3-4 คน เดี๋ยวเราลุยกันเลยค่ะทุกคน มีเวลาไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวพี่ยักษ์มารับ เดี๋ยวเราไปหาจุดกัน หา นี่ค่ะ ลอง sample ดูตรงนี้นะ มีหอยอยู่นะคะ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ แต่เราก็เอาไปก่อนนะคะ เพื่อความหมาน <laughs> เอาไปก่อนเพื่อความหมาน เดี๋ยวพอดึกๆ <laughs> เดี๋ยวพอดึกๆ ใกล้พี่ยักษ์จะมา เดี๋ยวทีนี้เลือกเอา <laughs> เอาแต่ตัวใหญ่ๆนี่ค่ะ ตัวเล็กก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ หอยใหญ่ ตายเปล่าไม่รู้นะ คุยไปก่อน นาน <laughs> ตายเปล่านี่นี่นี่ตัวนึงเห็นไหม นี่ วันนี้โมจะหมานไหมเนาะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> คุยไปลุ้นไปค่ะ พกแม่ไก่มาตามเคย นี่ค่ะ นี่ค่ะมาแป๊บเดียว เวลามันคุยถูกช่องถูกจังหวะมันก็จะเจอหอยเยอะนะคะ แต่ถ้าคุยไม่ถูกที่ไม่ถูกจังหวะ ก็นานๆจะเจอสักตัวหนึ่ง แล้วก็บางที่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ บางที่คุยไปก็มีแต่ลูกหอยก็มีค่ะ <laughs> อยู่ที่จังหวะ เราไม่รู้นะคะว่าตรงไหนมันมีหอยเพราะมันอยู่ใต้ดินนะ อาศัยขยันคุยค่ะ ปาดคืนนี้หอยเยอะ ทุกคนค่ะ โมคิดว่าโมอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวโมจะตีเปงค่ะ ตัวเล็กก็ไม่เอานะคะ เล็กเกิน เนื้อมันไม่มี ถ้าตัวกลางๆก็เอาได้ค่ะ <laughs> สนุกละ ถ้าเจอแบบนี้นะ มีเสียงหัวเราะ <laughs> เสียงหัวเราะแบบนางมารร้าย <laughs> จะแบกหอยกลับบ้านยังไงก่อน จะแบกหอยกลับบ้านยังไงก่อน นี่หอยใหญ่ โอ้โห ทุกคน แป๊บเดียวค่ะ นี่ น้ำกำลังเริ่มจะลงเยอะนะ คืนนี้จะลงเยอะมากอีกคืนหนึ่งเนาะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มลงน้อยลงกว่านี้ แล้วก็ลงดึกกว่านี้นะ แต่ก็ยังหาได้อยู่นะพรุ่งนี้ใครที่จะมา แต่ว่าโมคงจะมาไม่ไหว เพราะว่าเวลามาหาไปแล้วรอบหนึ่งอย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งจะปวดขา ก็จะไม่ได้มา บางทีถ้ามีเพื่อนอยากมาอย่างเงี้ย เราพาเขามา แล้วก็เราเห็นเขาลงหา มันก็ทำให้อยากหา บางทีก็ฝืนนะ <laughs> ลงหา 2 วันติดๆ อุ้ยลูกปูเห็นไหม ปูน้อย คืนนี้เขาจับปูม้ากันได้เยอะมากเลยอะแสดงว่าปูลงเยอะนะ ปูออกปูเยอะ คนวางอวนปูม้าเต็มเลย อยากไปหาเดินดูเหมือนกันนะ แต่ก็กลัวเหมือนกันเมื่อกี้ลงมา ถูกผู้ชายสามคนรุมแซว ก็เลยรีบเดินลงมานะ แล้วก็มาขูดอยู่ข้างๆ ข้างๆเขา <laughs> หาตัวช่วย หาตัวช่วย <laughs> ถามว่ากลัวไหม ไม่กลัวค่ะ แต่หาตัวช่วย <laughs> อยู่ข้างๆคนอื่นไว้ก่อน ตรงนี้ตัวใหญ่นิดนึง พอคุ้ยเจอตรงที่มันตัวใหญ่ๆมันก็น่าถ่ายคลิปนะนี่เห็นไหม มันจะตะแคงตะแคงอยู่แบบนี้ ถ้าตัวที่มันนอนนอนหรือมันอยู่ผิดท่าแสดงมันตาย <laughs> ถ้าหอยเป็นมันจะอยู่แบบตะแคงตะแคงมันนะมีทฤษฎี <laughs> มีทฤษฎีขึ้นมาอีก สังเกตดูไง <laughs> นี่ค่ะมันไหมมันตะแคงตะแคงอยู่ เนี่ย นี่ก็ตัวหนึ่ง เห็นปะ <laughs> มันตะแคงอยู่ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเล็ก ปล่อยมันไป เกือบเต็มละ อุ๊ย มันบ้วนน้ำใส่อะไรเนาะ มีตัวไหม นี่ค่ะ อีตัวนี้ที่มันบ้วนน้ำใส่หมอ หนึ่งตะกร้าผ่านไป นี่ค่ะ น่าทำคลิปแบบไอ้นี่เนาะ หาหอย ASMR <laughs> ได้ยินแต่เสียงคุ้ยหอยเคลกเคลก มันก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ได้ยินแต่เสียงคุ้ย ฟินดิ บางทีโมตัดคลิปใช่ไหม แล้วพี่ยักษ์มันก็นอน <laughs> พี่ยักษ์บอก <laughs> ได้ยินแต่เสียงแคลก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  แต่คุ้ยหอย ปูค่ะ เขาเหมาเลยเนี่ย 200 เอาไปดอง หน้าดองเลยอ่ะ นี่เขาวางอวนมาค่ะ อันนี้ครั้งเดียวใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ดึงรอบเดียวนะเนี่ย นี่ถ้า
ยอดเลยเนอะพี่
จริง อย่างเราไม่มีอวนนี่ทำยังไงถึงจะเอาได้
โอ้ย หมดสิทธิ์ มือจับก็โดนหนีบอีกอ่ะ
เลนมันเยอะจับยากอยู่เนาะ
ครับ